ลูกอยู่ตรงไหนอะลูก นี่ค่ะ สองพี่น้องนอนยัดกันในกล่องค่ะ ไม่รู้ลูกอยู่ไหน ลูกอยู่นี่ ฟ้าฉาย นี่ค่ะ พอรู้ว่าแม่มาแล้วก็รีบออกละ อยู่นั่นแหละลูก มันหนาว พี่น้อง ฝนตกเต็มเลยค่ะ เขาหนาวเขาก็เลยนอนยัดกันเนี่ย นอนไปลูก ฮะ อากาศหนาวค่ะ ฝนตก ต้นไม้ต้นไหลแม่เละเทะไปหมดเลยนอน นะช้างนอนก่อนลูก เพิ่งลงมาน้ำมันแฉะ ไป เข้าไปนอนที่เดิมไป เอ้ย นอนในกล่องสามตัวค่ะพี่น้อง โอ้ย หนาวนะลูก เนาะ หนาว ลงมาอ้อนแม่ทำไม ขึ้นไปนอนเลย ฟ้าฉายอยู่ไหน กอดไว้แน่นเลยค่ะ เดี๋ยว กอดลูกไว้แน่นเลย โอ้ย ต้นไม้ต้นไหลแม่เละหมดเลย ทำไมล่ะลูก โอ้ย ฝนก็ตก ก็ตก พายุเข้าค่ะ สองลูก พายุเข้าสองลูกนะคะ อ้อมไปทางนู้น อ้อมไปทางนี้นะคะ ไม่ได้เข้าตรงๆ แต่ก็ตอนเช้าก็มีลมเยอะ ลูกชายก็นอนกับพื้นไม่ได้ค่ะ เปียกหมดเลย ลมเข้ามา นู่นเข้าไปนอนยัดกันอยู่นู่น น้าช้างขึ้นไปนอนเลยลูก แม่จะไปนอนเหมือนกันละ บ่ายโมงละ ฟ้าฉายก็นอนนะ แม่กอดแม่ อะไรลูก ฟ้าฉาย ฟ้าฉายหลับเหรอลูก นอนสบายนะคะ อากาศหนาวอย่างนี้ แล้วก็ฝนตก อากาศหนาว อากาศเย็นค่ะ ไม่หนาวนะคะ พรก็จะไปนอนกลางวันเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตื่นแต่ตี 2 นะคะ นะคะ สวัสดีค่ะ เราไปกับกล่องแมวค่ะ กล่องแมว